ปริตุ นะเมตตัง สเมตตา อาทาน ตา อาวิหินตจิตตาปาริตัง อานัน ตุ สัพเพ กาเม จะรูเป กิริ สิขารตะเต จันตลิเค วิมา เน ทีเป รัตเท เจคาเมตรุวนะ หะเน เคหะวัตถุม อิเก เต ภุมมาจายันตุ เทวาชละพละ วิสเม ยะขคันทัพพนา คา ติทันตา สันติเก ยังมุนิวระวะจะนังสาธโวเม สุนัน ตุ ธรรมัสสวนกาโล อะยัม ปะทาน ตา ธรรมัสสวนกาโล อะยัม ปะทาน ตา ธรรมาส วน กาโล อา ยัม ปะ ทาน ตาณบัดนี้ข้าพเจ้าจะขอน้อมกล่าวประดิษฐานอัญชุรีประนมน้อมขึ้นเนื้อเสียนสิโรธเทพยดาเจ้าจงปรีเปรมประโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเดช อีกเท้าไทยเวททั่วทิศา สาธุสักเก อยู่ในช่องชกามาพจรสวรรค์กาเม อยู่ในกามภพอันจังหวัดวง จะรูเป เทพยดาดำรงอยู่ในรูปภพ คิริสิขระตะเต อยู่ในห่วงมหานพสิงคอนเขตและคุณเขา จันตลิเค เทพเจ้าที่เนืองแน่นในอากาศวิมาเน อยู่ในวิมานมาศรัตนมนเทียนทองทีเปรัตเท เทพยเจ้าที่อยู่ในพิชัยราชรถแก้วและเรือนหลวงจะคามี เทพยเจ้าทั้งปวงที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ ตรุวนะคหเน เทพยเจ้าที่อยู่บนต้นไม้พฤกษาสาร เคหะวัตุมมหิเกเต เทพเจ้าที่อาศัยตามบ้านเรือนและโรงนา ภูมิมา เทพยเจ้าที่อาศัยอยู่ในพื้นภูมิภาคจายันตุเทวา เทพยเจ้าทั้งหลายเอ่ย วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่าน ให้เสด็จลงมาสโมสรประชุมช่วย ชละทละวิสเม เทพยเจ้าที่อยู่ในห่วงเหวท่าฝั่งน้ำและบนบกมิได้เสมอกัน ยักษ์คันทัพพนาคาใช่แต่เท่านั้น อีกยักษาทั้งคนทันและนาคราชผู้เป็นใหญ่ ติดท่านตาสันติเกยังเทพยเจ้าที่มีความสุขทุกตำบล มุนิวระวจนัง อีกทั้งฤาษีมุนีนาทุกแห่งหนทันทีศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรนด้วยตบะเดชา สาทโว ดูก่อนเทพยดาเจ้าทั้งปวงเม จงเกษมสารตามลำดับสุนันเต จงเงียโสดสดับอัฏฐะอัลลัมเลิศขอเชิญเธอทุกๆพระองค์ วันนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่าน ให้เสด็จมาช่วยอำนวยพระพรชัย ในการบวงสรวงเทวตาพลี เปิดกล้องละครเรื่องทองประกายแสดนำโดยช่องวันสามสิบเอ็ดร่วมกับบริษัทเชนสองห้าหกหนึ่งจำกัด เพื่อให้ร่มเย็นเป็นสุขงอกงามไพบูลย์วัฒนา ด้วยศรัทธาบารมี อันตรายจงอย่ามาย่ำยี โรคภัยไม่มีมาบีทา ขอจงสมบูรณ์พูนพ้นเป็นมงคลสวัสดี สมกับความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภความือขาทั้งสิบนิ้วยกขึ้นระหว่างคิ้วประนมบังคมนมัสการขอระลึกสรรเสริญเจริญพระคุณบิดรยี่สิบเอ็ดคุณมารดาสิบสองคุณแม่โพสพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้ สิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณพระธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระคงคาสิบสองคุณพระเพลิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณพระอาจารย์สิบทิศคุณพระอุปชาคุณพระกรรมวาจาคุณพระอนุสาศาสตร์คุณอัศวาสคุณปัสสวาทคุณณดวงแก้วสามประการคุณสิ้นห้าคุณสิ้นแปดคุณสิ้นสิบคุณสิ้นสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นคุณพระนวโลกุตระ